สวัสดีค่ะ พบกับสมหมาย แฮปปี้ ชาแนล นะคะ วันนี้นะคะ จะมาลองนั่งแท่นชวนชมนะคะ ต้นที่เห็นอยู่นี้นะคะ คือต้นที่เรา ได้เปลี่ยนกระถาง สักประมาณสองอาทิตย์แล้วนะคะ ทุกคน เขาไม่มีตรงส่วนไหนที่ เน่านะคะ ก็เลยจะเอา ชวนชมที่พันกุหลาบสีขาว สีขาวชมพูนะคะ มานั่งแท่น กับ ตอ ตอฮอลแลนด์ตอนี้นะคะ ซึ่งตอฮอลแลนด์ตัวนี้เนี่ย เขาจะเป็น จะเป็นฮอลแลนด์ธรรมดานะคะ ดอกใหญ่นะคะ ดอกชั้นเดียวสีชมพูนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะเอา ดอกสีขาวแซมชมพูนะคะ ดอกแบบเป็นพันกุหลาบเนาะ อย่างที่ขึ้นรูปให้ทุกคนดูนะคะ มานั่งแท่นนะคะทุกคน นี่เป็นตอที่จะเอามานั่งแท่นนะคะ กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาส่วนไหนนะคะ เดี๋ยวเอาตัดส่วนนี้เนาะก็ได้ หนึ่งท่อน โอเค น่าจะเอาส่วนนี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเราตัดไป นั่งแท่นนะคะ นี่นะคะเราได้ตอมาแล้วนะคะ เราก็สับ ตรง ส่วนที่มี อะไรนะคะ มียางนะคะออกนะคะทุกคน เราจะนั่งแท่น เอ่อ รอบนี้จะลองวิธีที่เขาใช้กันก็คือใช้กาวร้อนนะคะ ติด นะคะ ใช้กาวร้อนในการสมานแผล ระหว่าง ชวนชมต้นตอกับตัวกิ่งนะคะ ระวังนะคะทุกคน อืม ทุกคนปูจะใช้กาวร้อนทาบริเวณแผลไปเลยนะคะ จริงๆบริเวณแผลตรงนี้เนี่ย เราสามารถใช้ปูนแดงนะคะทาได้นะคะ แต่วันนี้ปูไม่มีปูนแดงก็เลยใช้กาวร้อนทาเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็เอาถุงมาครอบไว้นะคะ แล้วอีกสองอาทิตย์เรามาดูนะคะว่า จะติดไหมนะคะ ถ้าติดก็คือ ตรงต้น ตอนะคะ ตรงตรงที่เรามา มาต่อมานั่งแท่นเขาก็คือจะ ยังสดชื่นนะคะ แล้วก็อาจจะมีตา กิ่งนะคะ ใบแตกยอดได้มานะคะ เราก็เก็บเขาไว้ใน ในที่ร่มก่อนนะคะทุกคน นี่คือวิธีนั่งแท่นครั้งแรกของปูนะคะ แล้วก็ทำง่ายๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกด ไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสวัสดีค่ะ